คุณผู้ชมครับนะฮะสำหรับคู่นี้ครับ ทวีศักดิ์นะจะอยู่ฝั่งน้ำเงินครับ เจอกับโชคพินิจบัวดุโหอบตเอกครับ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่นเรืออะไรครับอันนี้เป็นสองตอนครับสองตอนนะ นี่ครับสองตอนนะฮะทวีศักดิ์ครับนี่ครับทวีศักดิ์ครับ น่าจะมาแล้วฮะ น่าจะใช่ครับขยับเรือมาแล้วครับ
เข้าทุกพอดีสามนาทีผ่านไป
สามนาทีครับเกือบโดนครับเกือบโดน
เริ่มการแข่งขันคู่ที่สิบสองไอ้คู่ที่สิบสามของวันนี้ โชคพินิจภูลงหูอบตเอกอยู่ฝ่ายแดง พบกับทวีศักดิ์ อยู่ฝ่าย น้ำเงิน
มีเสียงปรบมือฮะ
คู่ที่สิบสี่เตรียมตัวไว้ด้วย
โชคพินิจเข้ามานะมีเสียงตบมือนะครับ
อภิชาฟาร์ม ฝ่ายช่างลูกสองอยู่ฝ่ายแดง
เอาครับทวีศักดิ์ลงไปแล้วครับ
กำนันเพนสี่อยู่ฝ่ายน้ำเงิน
มีเสียงปรบมือชอบใจครับเนี่ยครับ
เรือทั้งสองฝั่งเทียบขึ้นเรือธงเตรียม เหลืออีกสี่คู่ด้วยกันนะสักครู่นี้
เอาครับเรือธงไปแล้วครับคุณผู้ชมครับเรือธงออกไปแล้วครับ
รอบแรก
เอ่อเสียยูสู้ๆที่สิบเจ็ดการแข่งเรือวัดสุพรรณมาหรือเปล่า
อ๋อคู่สุดท้าย
พี่กับน้องเจอกันเองครับ
จบจากคู่นี้ อธิชาฟาร์มบายช่างเล่นพบกับกำนันเพนซี อยู่ฝ่ายน้ำเงิน พร้อมยังครับ ฝ่ายสนามพร้อมยัง ฝ่ายสนามพร้อม
เอาครับคุณผู้ชมนะสตาร์ทเครื่องแล้วนะฮะสำหรับคู่นี้ครับ
สตาร์ทเครื่องแล้ว กระดาษแล้ว
โชคพินิจนะกับทวีศักดิ์ครับ นำไปครับทวีศักดิ์นำไปครับตอนนี้ทวีศักดิ์ยังนำอยู่ครับยังนำอยู่ครับยังนำอยู่ครับโอ้สะดุดอะไรหรือเปล่าครับ ยังนำอยู่ครับยังนำอยู่ทวีศักดิ์นำไปครับเฮ้ยโอ้เรือคว่ำเรือคว่ำครับนะฮะโชคพินิจคว่ำไปครับโชคพินิจคว่ำไปครับโอ้โชคพินิจคว่ำไปครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับคนคนคนขับขึ้นน้ำมาแล้ว
โอ้โชคพินิจคว่ำไปครับ
ช่วยดูนะครับตอนนั้นเรือใกล้ๆช่วยรับก่อน
โชคพินิจคว่ำไปครับโชคพินิจคว่ำไปครับ
นะครับ เรือบินนะเรือบินรอบนี้
โชคพินิจคว่ำไปครับ ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับโชคพินิจขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อุบัติเหตุครับคุณผู้ชมครับอุบัติเหตุครับ
ลำเดียวใช่ไหมดีเจ
ฮะ
ความลำเดียว
ลำเดียวลำเดียวลำเดียว
ปรากฏว่าฝ่ายน้ำเงินเข้าไปนะทวีศักดิ์
น้ำเงินเข้าไปทวีศักดิ์เข้าไปครับ
<laughs> รอบนี้บินเลย
โอ้โห
เรือยูเสียหลักสลับเข้ามาแล้วเรือคว่ำสองลำ
ลำเดียว
ลำเดียว
ดูนะดูเหตุการณ์ปลายสนามด้วย
เรือยูคว่ำใช่ไหม เรือยูคว่ำ
โอ้อุบัติเหตุครับนี่ฮะเรือยังอยู่ครับ ปลายสนามมันสะดุดอยู่นะสัญญาณมันสะดุดอยู่นะ สัญญาณมันไกลมากครับมันสะดุดนะปลายสนามนะครับ โอ้โหคุณผู้ชม
เอาดูไปสนามวอด้วยนะฮะคนขับไม่เป็นไร
สักครู่นะ
เป็นไรหรือเปล่าครับดูด้วย
คนขับน่าจะกลับมาแล้วครับคนขับนะกลับมาแล้วครับเอาขึ้นมาแล้วครับ
อ่าคนขับปลอดภัยนะไม่เป็นไร
คนขับไม่เป็นอะไรครับคุณผู้ชมครับ
นะ สายรายงานมาแล้วนะ
คนขับไม่เป็นอะไรครับ
ครับเรือมันแรงนะครับต้องเราถึงได้บอกว่า บรรดาผู้ชมก็เวลาออกจากสนามอย่าเพิ่งออกนะเวลาแข่งมันอันตราย
เอ่อดีเจกล้องปลายสนามเป็นอะไรไม่ไม่ค่อยชัดอะมันคอยจะสะดุดอะ
ครับ เพราะมันไม่เหมือนรถนะไม่มีเบรก
สัญญาณเนี้ย เนี่ยสัญญาณมันเหมือนปลายสนามอะเหมือนกล้องมันสะดุดอยู่ สักครู่นะคุณผู้ชมครับสักครู่นะตอนนี้น่าจะกำลังเก็บกู้อยู่นะเก็บกู้เรืออยู่นะครับ เก็บกู้เรือปลายสนามนะครับ
เรือธงเก็บถังน้ำมันให้ด้วย
ดีเจปลายสนามกล้องใช้ได้ไหม
เขาเก็บไปแล้วเก็บไปแล้วน้องถังน้ำมันเขาเก็บไปเรียบร้อยแล้ว
ดีเจปลายสนามกล้องยังมืดอยู่นะ กล้องปลายสนามยังมืดอยู่นะ มันไม่มาเลยมันหมุนนะ จอดำมาจอดำมายังไม่มา ชักแล้วเสียบใหม่ กำลังดูมันมันบินต่อหน้าเฉยครับ เห็นคลื่นทวีศักดิ์นะฮะเลยยกนิดหนึ่งนะครับ
ปลายสนามมีบินนะเรือบิน
โอ้ทวีศักดิ์นำไปครับเมื่อสักครู่นี้นำไปครับ
ไม่ ไม่เป็นไรฮะคนขับไม่เป็นไร บารมีหลวงพ่อเราปัดเป่าไปนะไม่เป็นไร
ดีเจชักแล้วเสียบใหม่ยัง โอเคโอเค
อ่านะยังเรือปลายสนามอยู่นะฮะยังเหยียบไปนิดนึง
ตอนนี้กำลังเคลียร์ปลายสนามอยู่
ยังเปิด เปิดนิดหน่อยนะ อบตมองครับ ทีมงานแพทย์ดูดูคนขับให้หน่อยอยู่ตรงที่ ขายกาแฟ เขาที่จุดจุดจุด แล้วตามมา เขาอยู่ตรงร้าน ร้านเดียวอ่ะ ให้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 พวกดับเพลิงกู้ภัยไปดูหน่อย
Good to meet you, bro.
โอเค thank you.
I see you. I watch on T V, Facebook. I watch you.
โอเค thank you ดีเจไก่ดีเจไก่
I watch. Yeah,
you
yeah, I watch all the time. I watch every time.
โอเค โอเคโอเค
Yeah, I watch.
thank you thank you.